เอากาสวัสดีอีกรอบหนึงนะครับผมเพื่อนๆเอาสำหรับในมื้อนี้เนาะนะครับหลังจากที่เฮาได้ลงคลิป คัดตัวเด่นบนนะครับผมจับตัวเด่นเนาะนะครับผมอย่างที่เฮาได้ลงไปให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆในสูตรนี้นะครับผมนี่นะครับผมก็จับเลขอันตาลิงตาไล่ไปทั่วทีบทั่วแดนเพื่อนๆเอ้ยนะครับผม อันเลขสองมีจักโตจักโตกันนับบ่ครบบ่ถ้วนนะโอ้ยนะครับผมเพื่อนๆเพิ่นก็ว่าเอา เลขมันมี3ตัวก็ว่า2ตัวเลข3ตัวนะครับผมจังเลขนี้นะครับผมหลักหน่วยนี่เนาะนะครับผมหลักหน่วยนี่นะครับผมเลข3มันมี3ตัวพันว่า2ตัวนะครับผมนี่นะครับเลข3มี3ตัวนะครับผม3นี่ก็3นี่ก็3นี่ก็3มี3ตัวนะครับผมแล้ววานที่นี่เลข4นี่นะครับผมมันก็มีสูตรนี่นะครับผมสูตรหลักนี่กับสูตรนี่นะครับ2ตัวนะครับผมมีตัวนี้อยู่นี่บ่มีนะครับสูตรซุ่มอยู่กลางๆนี่บ่มีเนาะนะครับผมแต่ว่าเลข5นี่นะครับเลข5นี่มี1 2 3 4นะครับผมเลข5นี่มี4แล้วเพื่อนๆว่าเลข7เด้ว่าซั่นเลข7นะครับผมเพื่อนๆสังเกตเลข7นะครับผม เลข7นี่มันสิมีอยู่สูตรนี่นะครับผม4สูตรนี่นะครับมีเลข7เบิดเลย1 2 3 4นะครับผม เลข7นี่นะครับผมมันมีอยู่นี่นะครับผมอยู่ในสูตรนี่แต่ว่าอยู่ในสูตรหลักของเฮามันบ่มีนะครับผมอยู่ในสูตรหลักของเฮามันบ่มีแล้วบานที่นี่ในสูตรหลักของเฮามันบ่มีตัวนี้มันอยู่นอกสูตรนะครับผมแต่ว่ามันมาทอกันคือ4ตัวนะครับผมเลข7ก็มา4ตัวนะครับผมเลข7ก็มา4ตัวกันแต่ว่าอยู่นอกสูตร1 2 3 4นะครับผมแต่ว่าอย่างใดก็ดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะ มันอยู่นอกสูตรเฮา สีบ่จับเป็นสำคัญนะครับผม โตนี่นะครับผมเลขหาตัวนี้นะครับอยู่ในสูตรหลักของเฮาแต่ว่ามา4โตคือกันนะครับดีกีทอกันนะครับผมดีจีทอกันแต่ว่าตัวนี้อยู่ในค่ายนะครับผมตัวนี้นอกค่ายนะครับผมตัวนี้นอกค่ายโนเนียมนะครับผมตัวนี้เขาอยู่ในค่ายนะครับอยู่ในโควตานะครับผม4โตคือกันนะครับผม นะครับมีดีกีทอกันนะครับผม1 2 3 4โตเลข7นี่1 2 3 4คือกันนะครับผมแต่อยู่นี่อยู่นอกนะครับผมเฮาสิบ่เอานะครับผมเฮาสิบ่เอา นะครับผมโตนี่สิบ่เอาเพราะว่าบ่อยู่ในโควตาเพราะว่าถ้าเอามาสู่กันแล้วนะครับผม มันทอกันนะครับผมโตนี่ก็4โตโตนี่ก็4โตแต่ตัวนี้อยู่ในโควตาของเฮาอยู่ในสูตรหลักของเฮาเฮาสิจับเอาตัวนี้เป็นสำคัญนะครับผมอยู่ในโควตาเป็นสำคัญถ้าตัวนี้มาถึง6 7ตัวเฮาสิให้สำคัญอยู่แต่ว่าตัวนี้มาทอกันกับตัวนี้นะครับผมเลข7มาทอกันกับเลข5นะครับผมเฮาก็เลยสิให้เลข5นี่ดีกี่หลายกว่าเลข7นะครับเพราะว่าเลข7อยู่นอกโควตาแต่ว่าดีกี่ซ้ำกันแต่ว่าอยู่ทางนอกนะครับผมเอาอันนี้แจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับถึงสิมา4ตัวก็จริงนะครับผมแต่ว่าบ่อยู่ในโควตาเฮาแต่ว่าของเฮานี่มา4ตัวคือกันแล้วก็อยู่ในสูตรหลักของเฮานะครับผมแล้วเลขตัวนี้นะครับผม เลขหลักหน่วยนี่นะครับผมเฮาสิให้สำคัญไปทีนะครับผมเลข3ตัวนี่ก็คือ3นะครับผม3 4 5นี่นะครับ3ตัวนี่เนาะนะครับผมเพื่อนๆแล้วเลข0เนี่ยมันก็มีอยู่1 2นะครับมีอยู่2สูตรอยู่ในสูตรหลักของเฮาแล้วมาส้นตัวนี้นะครับผมเฮาก็ถือว่าน้อยนะครับดีกี่น้อยก็เลข5หลายส้มอยู่นี่ดีกี่น้อยก็เลข5หลายวัตถุโตนะครับเลข5ที่มาเด่นที่สุดในหลักหน่วยนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมแล้วบานที่นี่เลขเจ็ดตัวนี้เฮากะบ่จับเอาเพราะว่าเลขเจ็ดของเฮามีอยู่หลัก10อยู่แล้วนะครับผมมีหลัก10อยู่แล้วเลขเจ็ดในหลัก10ตัวนี้นะครับผมเฮาสิเอาวัตถุตัวนะครับเพราะว่าเบิ่งตามสูตรของเขาแล้วทั้งหมดแล้วนะครับผมมาเท่ากันนะครับผมเลข0นี่ก็มา1 2 3 4นะครับผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเลข0มันมา4ตัวพุ่นเด้อว่าซั่นว่า3ตัวพุ่นเด้อนี่ว่าซั่น1 2 3 4ขนับเอาเบิด1 2 3 4แม่นอีดีนะครับผมเลข0มา4ตัวหรือว่ามา3ตัวถ้าตัดตัวนี้มา3นะครับเพื่อนๆว่าเลข0 3ตัวพุ่นเด้อว่าซั่นว่านี่นั่นแม่นอีหลีนะครับผมเพื่อนนะครับตาเล่งตาไล่ไปทั่วเทียมนะครับผมเลขแล่นสวนกันอยู่นะครับผม สวนเสียนสวนเสียนอยู่น้ำตาไล่เนาะนะครับผมเนาะเอาบานนี่เพื่อนๆการถ่วงมากบ่เป็นยังครับขอบคุณหลายๆเนาะกันนี่นะครับผมมันการ แต่ละวนไปทั่วนะครับผมเฮาก็จับออกมานะครับแต่ว่าเลขเจ็ดตัวนี้เฮาก็บ่ให้สำคัญนะครับผมเฮาเสียสำคัญเลข4เลข3เลข3เลข4เลข5มีเลข3 4 5นะครับอันนี้เฮาเขียนเทียบเคียงเบิ่งซื่อนะครับผมเฮาเขียนเทียบเคียงเบิ่งซื่อว่ามันสิเข้าข่ายบ่นะครับผมเลข6 7 8 9 0นี่ครับ6 7 8 9 0เฮาเอาเบิดนะครับผมนี่นะครับผมเฮาสิเอาเบิดแล้วบานที่นี่นะครับผมเฮาสิมาจับเบิ่ง แต้มรวมนะครับผมเพื่อนเนาะแต้มร่วมของเฮานี่อันนี้ผมกระล่างออกมาใหม่นะครับล่างออกมาใหม่นี่นะครับผมมันสิเป็นแบบนี้เนาะมันสิเป็นแบบนี้เลขที่มันมาทั้งหลายแหล่ก็คือนี่นะครับผมมันสิมาแบบนี้เลยนะครับนี่หลัก10นี่สิมา3 3 4 4นะครับผมนี่นะเอาวัตถุโตนี่นะครับผมบ่ต้องตัดอีหยังทั้งสิ้นเลยนะครับผมนี่มันสิมาแบบนี้นะครับผมเลขหลักเลข6มา3ตัวเลข7มา3ตัวเลข8มา3ตัวเลข9มา4ตัวเลข0มา4ตัวนะครับนับเอาวัตถุโตอยู่นี่นะครับผมนับเอาหมดทุกตัวนะครับตัวนี้นะครับผมเฮาเด่นให้ไปที่เลข5นะครับผมเพราะว่าเลข5มาถึง4ตัวมาแรงก็ทุกตัวอยู่ในนี่ตัวร่องลงไปก็คือนะครับผม3 4 5นะครับเพราะว่าเลข4กับเลข0นี่มาทอๆกันนะครับผมมาทอกันถ้าเลข4มายากก็สิเป็น0 3 5จังซี่นะครับผมเนาะแต่ว่าเฮาสิจับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เฮาสิเอา ตัวเลขเด่นของเฮานี่นะครับผมเฮาสิพักไว้ซะก่อนแต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งนะครับผมเฮาสิมาเบิ่งโตนี่นะครับผมเฮาสิจับ แต้มร่วมนะครับผมเฮาสิจับแต้มร่วมนะครับโดยตัวนี้นะครับผม นี่นะครับแต้มร่วมของเฮาตัวนี้นะครับผมแต้มร่วมตัวนี้สิได้เลขไปที่6โตนะครับผม0 3 4 6 7 8นะครับผมก็คือแต้มร่วมในสูตรนี่นะครับผมในสูตร2ตัวล่างนะครับผมโอ้ย2ตัวบนนะครับผมสูตร2ตัวบน นะครับผมเพื่อนเนาะสูตร2ตัวบนของเฮาสูตรนี้นะครับผมมันเดินยาวมาหลายงวดแล้วนะครับผมแต่เฮาสิมาสังเกตเบิ่งหลัก เลขสูตรที่2ก็คือแถวล่างนะครับผมแถวล่างนี่นะครับผมเนาะสูตรที่2แถวล่างนี่มันบ่ทันหลุดจักเทียแถวล่างนี่ครับผมนี่นะครับผมแถวล่างนี่แน่นขนาดนะครับผมงวดนี้นะครับผมเอาจับตัวส้นมันบ่เข้านะครับผมมันสิมาแถวล่างนี่ครับมันเข้าแต้ม4นะครับผม5 9แต้ม4นะครับผมเลขเข้านะครับผมมันมี5 9นะครับผมนะครับผมนี่สูตรของเฮาตัวนี้นะครับผมนี่30คู่นี่ถ้าเฮาจับตัวนี้มาใส่นะครับผมถ้าเฮาจับแถวล่างมาใส่นะครับผม ถ้าเฮาจับแถวล่างตัวนี้มาใส่581470นี่นะครับผมเอามาจับใส่ตัวนี้นะครับผมมันสิเข้าแต้ม4ทันทีนะครับผมเข้าแต้ม4นี่คือหาเก่าเขาสิจับหาเก่าออกมาเลยมันมีแต้ม4เขาสิดึงออกมาทันทีเลยนะครับผมมันสิเข้าในโควต้าเข้าในล็อกเข้ามันเข้าไปเข้าในบินของเขาโอเคเลยนี่ถ้าตัวนี้นะครับผมแล้วบานที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับผมเพื่อนสำหรับงวดนี้เขาสิเอาสูตรนี่นะครับผมเอาสูตรนี้นะครับผมสูตรที่2นี่นะครับแถวใต้นี่นะครับผมนี่มันยังบ่หลุดงวดนี้ได้ไป470369นะครับผม470369แล้วเขาสิเอามา ตัดแต้มร่วมตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผมเนาะนี่ตัดแต้มร่วมตัวนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆนี่เฮาจับมาทั้งหมดนี่นะครับ6ตัวเลยนะครับผม0 3 4 6 7 9นะครับ6ตัวนี่นะแต้มร่วมนะครับผมเฮาตัดออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมเฮาตัดออกมานะครับผมได้17คู่นะครับ นี่ครับเลข60นี่เข้าแต้ม6นะครับผม60เข้าแต้ม6นะครับผม61เข้าแต้ม7นะครับผม61เข้าแต้ม7 6 62นี่แต้ม8บ่มี63นี่เข้าแต้มเก้านะครับผมเข้าแต้มเก้าเนาะแล้วก็64เข้าแต้ม0นะครับผม65แต้ม1บ่มีนะครับบ่มีแต้ม1 70นี่เข้าแต้ม7นะครับผม71เข้าแต้ม8 8แต้มบ่มีนะครับผม79 72เข้าแต้มเก้านะครับผม72เข้าแต้มเก้า73เข้าแต้ม0นะครับผม74นี่บ่มีนะครับ1แต้มบ่มี75 2แต้มบ่มี80 8แต้มบ่มี81เข้าแต้มเก้านะครับผม82เข้าแต้ม0นะครับผม83แต้ม1บ่มี8 84แต้ม2บ่มี85เข้าแต้ม3นะครับผมแล้วก็90เข้าแต้ม9นะครับผม91เข้าแต้ม0 92เข้าแต้ม1บ่มีนะครับผม93เข้าแต้ม2บ่มีนะครับ94นี่เข้าแต้ม3นะครับเข้าแต้ม3นี่เข้า95นี่เข้าแต้ม4นะครับนี่เข้าแต้ม4นะครับนี่นะครับผมงวดก่อนนั่นถ้าเฮามีแต้ม4นะครับผมเฮาคั่นข้อเลขหาเก้าทันทีเลยนะครับผมเฮาคั่นข้อบ่ได้นะครับผมเพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องมือนะครับผมเครื่องมือเฮาบ่ถึงนะครับผมเฮาเลยบ่สามารถสิหักข้อมันได้นะครับผมเนาะเพื่อนเนาะเฮาสิหักข้อใส่ของบ่ได้นะครับปลาคอใหญ่มันเลยปีนเผานะครับผมปีนเผาเห็นแตะไผอุดหลุดนะครับผมหน้าเปียกเบิดมันดีดน้ำใส่นะครับผมเนาะ หางมันตีน้ำท่ามหลดหลุดมือปุ๊ดไปอูดหลุดนะครับหน้าเปียกนะครับผมได้แต่เซ็ตตาลุยๆนะครับผมเพื่อนเนาะมันฟงเข้าตาได้น้ำขี้ตมนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับผมแล้วบ้านที่นี่งวดนี่นะครับผมแต้ม00นี่เขาแต้ม0นะครับเด้อ00นี่นะครับผมนี่ตามองกล้องนี่ระวังระวังนี่ตามองกล้องนี่นะครับผม01นี่ครับผมแต้ม1บ่มี02แต้ม2บ่มี03นะครับผมเข่าแต้ม3เด้อ03เลขสิมีทุกหลักเลยครับผม6 7 8 9 0นะครับผม03เขาแต้ม3 04เขาแต้ม4 0หาบ่มีแต้มหาบ่มีเลขทั้งหมดนับได้ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17ชุด17คู่นะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผม17คู่นะครับผมเฮาเอามาเขียนไว้นี่นะครับผม17คู่นะครับนี่นะครับหลัก6หลัก7หลัก8หลัก9หลัก0มีหมดนะครับผมนี่นะครับผมตามหลักแล้วนะครับเขียนลงมาแล้ว17คู่อยู่นี่นะครับผมอันที่เฮาวงแดงๆไว้นี่ก็คือนะครับผมเพื่อนๆเด้อเป็นเลขเด่นของเฮานะครับผมเลขเด่นของเฮาเพื่อนๆเด้อนะครับผมในเฮาสิมาเบิ่งหลัก10นะครับหลัก10บนตัวนี้นะครับผมมันได้เลข2ตัวเนาะได้เลขงวดละ2ตัวเดินมาบ่ทันหลายงวดดอกครับผมเดินมาหลายเติบหลายบ่เติบปานใดนะครับผมหลายหน่อยๆเนาะนี่นะครับหลายหน่อยๆที่หางวดนะครับโอ้ที่หางวด1 2 3 4 5 6 6งวดนะครับหลายหน่อยๆ6งวดนะครับผมนี่นะครับงวดบางหันนะครับหลัก10บนนะครับนี่งวดก้อนนะครับผมได้ไปหากับ4เลขหาเขาหลัก10ออกหา9 1 5 9งวดนี้นะครับ1 กุมภาพันธ์ได้ไปที่หากับ4ตัวเก้ากันเนี่ยนะครับผม ได้ตัวเก้ากันพะนะเรียกอีหยังไม่ได้ตัวเก้ากันนะครับผม มาสร้างว่าแท้มันสิเป็นแต่ปวดหัวแห้งแต่บัด นะครับผมบ้านนี้เสียมาเบิ่งอันนี้บ้านนี้หลัก10บ้าน หลัก10บนนะครับผมนี่6 7 8 9 0มันบ่มี4กับหามันบ่มี4กับหาพี่น้องเอ้ยนะครับผม มันบ่มี4กับหานะครับผมมันเป็น6 7 8 9 0แล้วบ้านที่นี่ เฮาสิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับผมเฮาสิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะนี่นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือเด่นบนนะครับผมเลขเด่นบนเด้อเพื่อนๆเนาะเลขเด่นบน2ตัวมา1ตัวนะครับผมนี่คือเด่นบนนะครับผมเด่นบนของเฮานี่นะครับได้เลขงวดละ2ตัวนะครับผมได้เลขงวดละ2ตัวนะครับผมแล้วบานที่นี่มันก็เดินมาเดินมาเดินมานะครับเลข8นี่เขาลักหน่วยบนเลขงวดต่อมาเลข3เขาลัก10บนเลข8เขาลักหน่วยบนงวดต่อมานี่ครับงวดล่าสุดนี่นะครับงวดวันที่17 มกราคมที่ออกไปวันเมื่อก่อนนี่นะครับผมได้4กับ5นะครับผมเลข5นี่ก็เข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมก็ออกไปที่59นะครับผม แล้วบานที่นี่งวดนี่นะครับได้4กับ5นะครับผม ได้คือกันกับตัวนี้นะครับคือกันกับอันนี้คือกันเลยนะครับผมอันนี้งวดก้อนก็ได้5กับ4อันนี้ก็ได้งวดนี้ก็ได้5กับ4นะครับผมอันนี้ก็ได้5กับ4นะครับผมได้5กับ4นะครับผมแล้วบานที่นี่งวดนี้ก็ได้ไปที่5กับ4นะครับผมโอ4กับ5นะครับงวดก้อนได้4 5งวดนี้ก็ได้4กับ5นะครับ เลขอีหยังมันได้ตัวเดียวกันนะครับผมแล้ววันที่นี่ตัวนี้มันเป็นเลขเด่นบนบัดเด่นบนเนาะบ่ปักหลักเด้ เฮาสิมาเบิ่งเลขเด่นบนเลขบนของเฮานะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับหลัก10มันบ่มี4 5นะครับ แต่ว่า4กับ5มันบ่มีหลักหน่วยบาดนี่นะครับผมเพราะว่า เลขตัวนี้นะครับผมต้องวิปริตแน่นอนนะครับผม ต้องเป็นบ้าเป็นบอแน่นอนเลขตัวนี้นะครับหัวซักหัวขวมนะครับ หัวซักหัวขวมนะกำลังสวมผู้เดียวงอกๆนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมต้องหัวซักหัวขวมแน่นอนไปอยู่หลักหน่วยนี่เขาใส่หัวไปแล้วใส่หัวไปเขาว่าไปอยู่หลักหน่วยจะมาทำไมบ่อยแท้ว่าฉันว่า มาทำไมว่าฉันว่านี่ไปอยู่หลักหน่วยปุ๊บมาเฮ็ดตัวนี้ออกมาเอามาสอดโพโลอยู่พี่นะครับผมมาสอดโพโลอยู่พี่นะครับเลขเด่นบันมาสอดโพโลอยู่เลขเด่น เลยเอามาเทียบใส่ตัวนี้นะครับผมหลักสิบกับหลักหน่วยมีอยู่หลักหน่วย2ตัวนี่โพโลอยู่พี่นะครับผมนี่มุดน้ำมุดจากนี้นะครับมุดบุ้ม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 มานี่มาสอดโพโลพี่นะครับผมเนี่ยตัวเนี้ย2ตัวนี่4กับ5นี่โพโลมาพี่นะครับมาหาหลักหน่วยนะครับผมเพราะว่าเขาไล่หนีนะครับผมหลักสิบเขาไล่หนีมาดูแถวสันออกไปแล้วว่าหันสันว่าไปออกทางอื่นมาสันว่าเขาว่านะครับผมก็เลยว่าไปหลักหน่วยก็ได้สันว่านี่มาหลักหน่วยนะครับผม มาอยู่หลักหน่วยนะครับผมประจำตำแหน่ง4กับ5นะครับแล้ววานที่โตเขาตัดออกมาแล้วนะครับผม17คู่นี่นะครับผม17คู่ที่ มีหลักหน่วยอยู่ใส่4กับ5นะครับผม หลัก6นี่มี6 4นะครับผม นะครับผม6 5บ่เข้าแต้มนะครับผม6 5ตัวนี้บ่เข้าแต้ม6 4เข้าแต้ม6 3บ่เข้าแต้มเข้า6 4ตัวเดียวหลักนี้นะครับผมหลัก6เข้า6 4หลัก7นะครับผม หลัก7นี่มันบ่มีเลข4นะครับผมบ่มีเลข4มันบ่เข้าแต้ม4กับ5นี่7 4กับ7 5บ่เข้าแต้มเนาะ นะครับผมมันกะสิ และตัวนี้นะครับผมบ่เข้าแต้มหลัก7นะครับ7 4 7 5บ่มีนะครับบ่มานะครับผมหลัก8ได้บัดหลัก8มา8 5นะครับผม8 4บ่เข้าแต้มมี8 5นะครับเข้าแต้ม แล้ววันที่นี่หลัก9วันนี่โตวุ่นวายมาอีกแล้วครับโตวุ่นวายนี่นะครับผมยังเจ็บวันเศร้าอยู่นี่นะครับผมยังสวนวันเศร้าอยู่นี่นะครับผมนี่สวนวันเศร้ามาอีกแล้วนี่เนี่ย94 95นี่นะครับผมงวดก่อนก็มี94 95นะครับผม ตัวประเทศเฮานะครับเนาะ พายจวดเลยนี่นะครับผม ปีนเผาเนาะนี่นะครับผม นี่ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น949ว่ะ4959เขาของแกได้ล่ะ4959นี่เขาตามหลักเลยมันก็ออก59เนาะ นะครับบานนี้ตัวนี้บานนี้ มาขออยู่หลักหน่วยบานนี่ก็เลยเป็น95ซะนี่ว่านะครับผมเพื่อนๆนี่เป็น95บานนี้นี่94นี่95 0ก็มีนะครับ0มีทั้งหมด4 5หลักนำกันนะครับผมมันก็สิมี6 4 8 5 9 4 9 5 0 4นะครับเพื่อนๆว่าเลข0อยู่หลัก10นี่เลข0อยู่หลัก10นี่มันมา4ตัวพุ่นเด้อพระท่านมาว่า เลข0มา4ตัวนะครับผมมาตัวเดียวพะนะ ตาไล่แห้งโอ้เป็นบ้าเป็นบอมจะเทียบนะครับผม เลข0เนี่ยมันมาถึง4ตัว1 2 3 4 ตัวใดมันเข้าแต้มบานนะครับ ตัวมันเข้าแต้มมันตัวใดบาน ตัวมันเข้าแต้มติ00 03 04นี่ตัวมันเข้าแต้มนะครับผม เลี้ยวบานที่นี่ตัวที่มันมีเลข4นี่อยู่คู่เลข0ก็คือ04นะครับผม04นะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมบานเฮากับจับออกมา6 4 8 5 9 4 9 5 0 4เฮาเอามาเรียงไว้นี่นะครับผมเพื่อนๆนี่มีหาคู่นี่เท่านั้นนะครับผมเลขชุดนี่มีหาคู่เท่านั้นดีกีของเลขเดียวนี่มีเลขหาอยู่หลักหน่วยนะครับผมเปอร์เซ็นต์หลายกว่าหมู่ที่สุดนะครับผมเพราะว่ามุดน้ำมาจากหลักสิบนะครับผมเขาไล่หนีนะครับผมยังไปโพฝุ่นอีกอยู่เขาไล่หนีเลยมาอยู่หลักหน่วยนะครับผมสลับกันไปแน่เขาว่านี่ไม่ออกแต่อยู่หม่องเก่าแท้สั่นมานะครับผมเขาวางสั่นเนาะนะครับผมบ้านที่นี่ตัวนี้นะครับผมขยายจักน้อยนะครับผมขยายอีกปึ๊บนานบ้านเพียงใด บักใหญ่เลยเต็มจอบานเอาบานแจ่มบาน แจ่มไหมบานนี่นะครับผมสวมหนาของเลขที่เฮาได้ออกมาเด่นแล้วนะครับผม นี่นะครับผม6 4 6 6 4 8 5 9 4 9 5 0 4นะครับผมมีเลขนำกันทั้งหมด5หลัก กะมาได้มาหาหลักนี่คือสูตรเต็มนะครับ17ชุดนะครับผม17ชุด อันนี้เต็มแห้งนะครับผมสูตรชุดนี่เต็มแห้งนี่30คู่นี่นะครับผม1ปีเต็มนะครับผมปี64 24งวดปี65งวดที่2นะครับงวดวันที่17มกราคม เป็นงวดแรกแหกมันของปีนะครับผม บานที่นี่งวดนี่ยิ่งเง่าเลยนะครับผมเขาฟักแล้วนะครับผมเศร้าผิดแล้วนะครับผมเป็นผู้ที่ถูกนะครับผมถูกเสมอถูกต้องนะครับผมถูกตลอดไป นะครับบ่แม่นผิดผิดถึกๆนะครับถูกตลอดเลยนะครับในสูตรนี้ถูกตลอดเพราะว่าเป็นอย่างที่ เขาถือกมาทุกงวดแล้วนะครับผมถือกมาดูแล้วเขาฟักแล้วนะครับ บ่ผิดแล้วนะครับผมเป็นผู้พ้นคดีแล้วเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดนะครับผมหลุดพ้นแล้วนะครับผมเป็นผู้พ้นแล้วนะครับผม งวดนี้ได้ไปที่6 4 8 5 9 4 9 5 0 4สูตรเต็มอยู่นี่ แล้วบานที่นี่คันเพื่อนๆว่าเลข0นี่ครับ0 0 0 3 0 4นะครับคันว่าเลข9กับ90 91 94 95คันว่าหลัก8เด้นะครับผม คันแม่นหลัก8ก็ เอาซูมลงไปเพื่อสิเบิ่งหลัก10นำนะครับผม ซูมหน่อยไรมันก็หน่อยพออ๋อมันก็หน่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันสิบ่เห็นหลัก10นะครับเอาขยายโหลด นะครับผม แล้ววันที่นี่เข้ากับสิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับหาคู่นี่เลยนะครับผมในสูตรนี่เขาขัดออกมาคักแล้วนะครับผมเพราะว่าแต้มร่วมของเฮานี่นะครับผมมันบ่ทันลดนะครับผมแล้วมันก็หลายโตแล้วมันก็น่าสนใจที่สุดแต่ละแต้มน่าสนใจแฮงนะครับเหลี่ยมสองวนเวียนอยู่นี่นะครับผมนี่3 4 5 6 7แต้มเนี่ยนะครับผม0แต้มนี่สินะครับผมเนาะเพื่อนๆนี่นะครับผม แต่ว่า0แต้มก็คือ73นี่ครับผม0แต้มเนาะ73นี่72 9แต้ม70นี่7แต้มนะครับผมแต่ว่าเฮาเอาเลข4กับเลข5ที่อยู่หลักหน่วยเท่านั้นเป็นตัวเด่นนะครับผมหลักเลข4กับเลข5 2ตัวเท่านั้นเพราะหยัง เพราะว่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้เขาไล่มาจากหลัก10นะครับผมมาโพนี่นะครับผม4กับ5นะครับผมแล้วบานที่นี่เลขเด่นบนเอามาจับเด่นเลขหลัก10บ่มีมีแต่หลักหน่วยบานนี่นะครับผมนี่หลัก10บ่มีมีแต่หลักหน่วยบานมันสิไปไสนะครับผมก็อยู่นี่แล้วนะครับผมนี่มาประจำตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาได้ทันเวลานะครับมาทันท่วงทีได้4กับ5เอานะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมเฮาจังมายองหลักร้อยนะครับผมเฮาจังมาเบิ่งหลักร้อยเนาะนะครับผมอันนี้หลัก10กับหลักหน่วยของเฮาจับคู่มาแล้วได้หาคู่1 2 3 4 5นะครับผมเดี๋ยวเฮาสิเอาหลักร้อยมาใส่นะครับผมเอาหลักร้อยมาใส่บานที่นี่ที่เว้ยเบิ่งยากแล้วเพื่อนๆเอ้ยนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมเพื่อนๆเอาแอดไปเพียงซ้ำนี้เนาะเอากะสวัสดีครับ